สวัสดีครับโอุลิสวัสดีครับเฮ้ยไม่มีเวลาจ้ะกินด้วยเรียนด้วยนักเรียนช่วงโควิดนักเรียนยุคโควิดคู่ใบใบเนี่ยวิชาวิชากีฬา วิชาอะไรที่นี่มีชุช้จะเข้าหรอลูกอือดิมีชู้มังคนก็เปิดกล้องบางคนก็ไม่เปิดเราเราวิชาอะไรตัวที่นี่ก็คือเราโตไปนี่น่ะไม่ก็ตอนนี้เราต้องทำงานเองเอาไปเรี่องโอ้คุยทำแบบนั้น โอ้เอ,เอาถุงเท้ามาให้หนักเรียนทำอยู่บ้านที่นี่เออตอนแรกอธิบายคุยกันเออเราพอวิชาสปอร์ตจบเราอะไรตุก็จบมดแล้วสองชั่วโมงโอ้โหกีฬาสองชัง่วโมงโอ้ยนักเรียนยุคโควิดนักเรียนกับครูยุ COVID. คโควิดครูก็ทำไมนักเรียนไม่เรียกครูว่าคุณครูนักเรียนเรียกครูว่าเฮคุณผู้ชายวะ เฮ้ยให้ป่าดูด้วยบายบายป่าบายบายเร็วบายบายเด็กยุคโควิดเรียนไปทำงานไปดูไปโรงเรียนไม่ได้เรียนอยู่บ้านนุ่นกอง ทำงานทำงานก็ปิดกล่องก็ปิดเพียงไรถ้าช่วยมามาทำค้าวหนิเก็บของใส่ขวใหม่เขาบอกให้ทำไมบุตร เก็บของมาใส่ขั้วใหม่เด็ดเด็ดเด็ดเรียตรงแม่แล้วก็เลยกล่องไม่ชัดเดี๋ยวเราค่อยไปหาแอบถ่ายเขาอีกเวลาเขาเรียนตรงไหนเราก็แอบถ่ายเพชรไหมคะเพชรไหมบอกไหมไม่เพชรไม่อร่อยว่ะหูแดงด้วยมันชทเด้งเทลดด้วยนะ แดงพริกตังไทยพูดอาประทอกินชาชหิวเลยนะทำอะไรม่หิวลูกเนี่ยต้มตัน